สวัสดีค่ะ ช่อง OK desu ka วันนี้นะคะ เราจะมาต่อกันด้วยเรื่องไวยากรณ์ภาษาญี่ปุ่นนะคะ วันนี้จะเสนอ ตัวนี้ คิ คิรุ นะคะจะมีสองวิธีใช้ก็คือ ถ้าตัวแรกใช้ในการบอกว่าการกระทำนั้นน่ะเสร็จสิ้นไปแล้ว จะใช้คิรุนะคะ แพทเทิร์นของประโยคก็คือกริยารูป must ตัด must แล้วก็ตามด้วยคิรุนะคะ มาดูตัวอย่างประโยคกัน
長いドラマを。
นิชิจิกังเดมิคิตะ <laughs> พูดยากเนาะ ขออีกที
長いドラマを。
นิชิคังเดมิคิตะ แปลว่า ดูละครยาวจบในสองชั่วโมง
長い。
โดรามะก็คือละครยาวนะคะนิจิคังก็คือสองชั่วโมง ใช้คำเดะเพื่อบอกว่าภายในสองชั่วโมง และคำว่ามิคิตะ เพราะมันเป็นอดีตเนาะ มันผ่านมาแล้ว ก็คือดูจบดูเสร็จ มีมัสตัดมัสออก แล้วก็ตามด้วยคิตะ
長いドラマを。
นิจิกังเดะมิคิตะ ตัวอย่างต่อมา คาเรวะคาโนโจโนะโคโตโอะชินจิคิเตอิตะ คาเรวะคาโนโจโนะโคโตโอะชินจิคิเตอิตะ แปลว่าเขาเชื่อเรื่องของเธอไปหมด ชินจิมัสที่แปลว่าเชื่อ ตัดมัสออก แล้วก็ตามด้วยคิเตอิตะ เขาเชื่อเรื่องของเธอไปหมด คือเชื่ออย่างสนิทใจ เชื่อทุกอย่าง เชื่อหมดทุกอย่างเลยนะคะ อีกรูปหนึ่ง คำว่า คิเรไน คิเรไน คิเรนี้ไม่ใช่แปลว่าสวยน่ารักนะ คิตัวตัวคันจิตัวนี้นะ จะแสดงการกระทำที่ไม่เสร็จสิ้น มีความหมายว่าไม่เสร็จไม่จบสักที ประมาณนี้ โครงสร้างของประโยคก็คือคำกริยารูป must เหมือนเดิม ตามด้วยคิเรไน มาดูตัวอย่างประโยคกันนะคะ ご飯の量が多くて食べきれないよ <laughs> อีกที ご飯の量が多くて食べきれないよแปลว่า ข้าวเยอะ กินไม่หมดหรอก ご飯の量が多くてนี่คือข้าวมีจำนวนมาก มีปริมาณมากนะคะ ทาเบมัสตัดมัสออก แล้วก็ตามด้วยคิเรไนก็คือกินไม่หมด ตัวยกก็คือไม่หมดหรอก ご飯の量が多くて食べきれないよข้าวเยอะกินไม่หมดหรอก อย่างสุดท้าย パスワードがたくさんあって覚えきれない พาสเวิร์ดเยอะจำได้ไม่หมด パスワードがたくさんあって覚えきれない พาสเวิร์ดเยอะจำไม่หมดหรอก ค่อยๆจำไปนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่ติดตามนะคะ บ๊ายบาย